สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่นะครับ MickTH เช่นเคยนะในก็มีในเกมแมพกราฟีอีกแล้วเลยนะ ก็วันนี้จะมารีวิว ไม่ใช่รีวิวแบบอัปเดตแต่ช่องอื่นเขาทำเยอะแล้วงั้นก็แบบ รีวิวย่อมๆแล้วกัน <laughs> มามาดูอันแรกกันนะคือ การเกาะใหม่มาสองเกาะคือเกาะหิมะบอสแซนแล้วเกาะตรงเป็ดนะครับผม ก็ช่องอื่นรีวิวแล้วก็ใครอยากดูมากเลยก็ ดูช่องอื่นไป ก็เรามาดูกันที่ซื้อแบ็คเล็กนะ แบ็คเล็กไม่ได้ตีธรรมดาไม่ได้คือต้องกด E R แล้วก็ T F ไม่ไม่มี แบ็คเล็กซื้อจากไหนซื้อจากตรงนี้ไอเป็ดนี่ที่มันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือแบ็คเล็กเราจะซื้อราคาหนึ่งล้าน นะครับผมก็ เตะได้เลยไหมไม่ มัน เตะ ก็ตอนนี้ถ้าใครแบบนะดูต่อไปคือโซ โซนี่คือรูปแบบของวิถี ก็ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ประมาณนิดนึงใช้ได้ ก็นานอยู่ คือเสื้อคือจุดเป็ดตัวนี้นะ ราคาห้าแสนนะครับทุกคนก็รีบเร็วๆไงเออ ดึกแล้ว นะเพราะคลิปนี้ถ่ายตอนกลางคืนนะทุกคน ไปดูอันต่อไปเลยนะครับไปกันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกาะนี้เราจะมารีวิวผลแซนที่ผมเพิ่งตีมาได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวเดี๋ยวค่อยไปดูตอนคลิปผมตีแล้วกันนะครับผมโคตรวุ่นวาย ดูท่าแรกกันท่าแรกคือ E นะมันช้ามากนะครับผมดูนะ นี่ เป็นเหมือนอะไรเหมือนในเกมเลย ระยะเวลาก็ ห้าวินะครับทุกคน กดตรงนี้เรามาดูใกล้ damage กัน เราสามารถวางดักได้ทุกคน อ่ะเห็นไหมแต่มันดู damage ไม่ได้นะมันดู damage ยังไงเดี๋ยวผม ดู damage ยังไงเนาะไปตีใกล้หน่อย หนึ่งแสนหกหนึ่งแสนหกหมื่นนะครับผม ดูท่า นี่อ่ะหนึ่งแสนหมื่นอ่ะอันนี้ยังไม่ได้เสริมอาคี ดูท่า E ยังไม่ดูท่า R ท่าคือเรียก Caster Master มา อุ้มทีนี้มาดูแบบชัดๆแบบไม่มีเป้าเลย ก็นานอยู่นะท่ามัน นี่มันเป็นแบบนี้นะ ดูใหม่ดูชัดๆเห็นๆนะครับทุกคนดูด้านข้างดีกว่าค่อยมี นี่ แม่มันหันไปตามมุมกล้องนั้นทุกคนก็เออช่างมันเถอะ ดู damage กันครับผม damage ยิงจ่อๆเลย เท่ากันนะหนึ่งแสนเหมือนกันนะครับ ถ้าตอนมาแรกคือ damage มันหนึ่งล้าน แล้วก็ผลกุละนั้นได้ถูกปรับจากคุณเห็นหมัดที่ผมรีวิวไหมถ้ามัน damage หนึ่งล้าน ปรับเหลือสามแสนเป็นที่ sad มาก มาดูท่า E กัน มาดูท่า T กันโอเคขอเสริมมาคิมาดูเสริมมาคิกันก่อนนะครับผม E เสริมมาคิ หนึ่งแสน เท่ากัน แสนมาดูท่า T กัน T คือเปิด bad time ทุกคนแบบนี้นะครับ ทีแรกมันไม่ได้ยินเสียงเพราะ เอ่อ แอดเขาเอาเสียงออกไปแต่ตอนเปิดคือแต่มันกินมานาเยอะมากดู แต่ข้อดีคือเราสามารถใช้ท่าได้รัวๆ damage ก็น่าจะเท่ากันเหมือนเดิมนะครับที่ผมคิดไว้ หมดหมดแล้วใช่ไหมใช่ก็ถ้า E มันเออเอเทพคือการบินนะทุกคน เราสามารถดูไม่ได้ผมหันพยายามหันได้สุดก็หันตาม ครับก็ถามบินได้ไหมก็ประมาณนึงใช้ได้ โอเคนะทุกคน ปึ๊บมาดูมาดูเอาใหม่มาดู bad time อยากรู้ว่า bad time ได้ไหมเท่าไหร่ สองแสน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 โอ้ ใช้ได้นะครับผม ก็ รีวิวอันนี้จบละไปดูคลิปที่ผมสู้กับบอสกันเลยโคตรวุ่นวายนะครับไปก็ดูไปดูกันเลย
My heart rages around like an ocean in my head, because there are so many things that I left unsaid. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, now I'll find you in my dreams.
My heart rages around like an ocean in my head. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, now I'll find you in my dreams. Find you in my